Brainclass Podcast ที่จะพาท่านเข้าไปสู่โลกของ MBA. Let's go.
ก็ วันนี้เนาะ ก็จะเป็นการคุยกันนิดหนึ่งเรื่องโครงสร้างต้นทุนของการทำหนัง ซึ่งวันนี้เรามองกันแล้วว่า ในส่วนของหนังที่ เป็น หนังยอดฮิตณ วินาทีนี้เลยเนี่ยก็คือสัปเหร่อเนาะ คราวนี้ตัวของหนังสัปเหร่อเนี่ยเขามีต้นทุนและโครงสร้างรายได้อะไรบ้างหรอที่ ถ้าเขาสามารถผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยหนังเนี่ยก็จะสร้างเงินเป็นกอบเป็นกำ ให้กับ ผู้ผลิต แต่ถ้าผ่านไม่ได้ มันก็ ไม่มีหนังประมาณนี้อีกแล้วครั้งหน้า เพราะฉะนั้น ย้อนกลับมาดูก่อนดีกว่าว่าเอ๊ะหนังแต่ละแบบเนี่ย นะครับเขามีต้นทุนกับมีรายได้อะไรบ้าง คราวนี้ต้นทุนมาก่อนดีกว่าเพราะว่ารายได้เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดู ต้นทุนในการผลิตหนังเรื่องหนึ่งเนี่ย มันมีต้นทุนหลักๆเนี่ยก็คือต้นทุนการผลิตเนาะ ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของค่าจ้างนักแสดง ค่าจ้างผู้กำกับ ค่าจ้างนักเขียนบท นักตัดต่อ รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเช่าสถานที่จัดทำ อุปกรณ์ เช่นพวกกล้องพวกแสงพวกเสียงต่างๆในจะพวกค่าเดินทางไปตาม location ต่างๆอีกพวกนี้คือต้นทุนก้อนที่1เลยเรียกว่าต้นทุนการผลิตตัวหนังออกมา แต่คราวนี้ถ้าอยากให้หนังมันดีขึ้นเนี่ยมันจำเป็นต้องมีต้นทุนอื่นๆที่เข้ามาเพิ่มเติมอีก เช่นเรื่องของค่าใช้จ่ายในการตัดต่อตรวจสอบภาพยนตร์โดยที่จะเอาพวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยพิเศษต่างๆที่เข้ามา หรือเอามาใช้เวลาในการปรับแต่งเสียงหรือทำ CG ต่างๆเพิ่มเติม นี่ก้อนที่2แล้ว ก้อนที่3ล่ะ ต้นทุนค่าการตลาด การโฆษณาอีกอะ แล้วก็รวมถึงพวกต้นทุนสิ่งพิมพ์ ตัวต้นทุนของการทำตัวหนังสั้น ต้นทุนของการอัดเสียง ต้นทุนของสื่อในการที่เราจะทำการตลาดและโฆษณาให้กับ ตัวของหนังเรื่องนั้นนะ นี่มันยังไม่รวมถึงแบบ ต้นทุน ในการจัดการพวกต้นทุนการบริหารโครงการต่างๆนะต้นทุนในการบริหารทรัพย์สินต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิต และ ที่สำคัญสุดท้ายเลยเนี่ยพวกต้นทุนดำเนินการปกติเช่นพวกค่าเช่าสำนักงานค่าไฟฟ้าค่าน้ำแล้วค่าใช้จ่ายด้านการบริหารต่างๆ ฟังแล้วก็ท้อละเยอะเหลือเกิน นะฮะ คราวนี้พอเรามองวนกลับมาที่ว่าเอ๊ะค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ มันจะสามารถที่จะผ่านไปได้ไหม เพราะว่าผ่านไปได้เนี่ย มันก็จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าพวกรายได้เนาะว่ารายได้เข้ามาจากทางไหนบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูหนังการทำหนังจริงเนี่ยจริงรายได้เขาไม่ได้มาแต่ค่าตั๋วเนาะนะครับแต่เขามีหลายรายได้ที่เกิดขึ้นลองยกตัวอย่างแรกๆก็คือรายได้แรกที่เขาจะได้มาก็คือรายได้ จาก ส่วนแบ่งการขายตั๋วหนัง ในกรณีที่หนังของเขาเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปฉายในโรงหนังได้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหนังของเขาเนี่ยเข้าไปโรงหนังได้และในช่วงเวลาที่มีหนัง หลายๆตัวเนี่ย เข้ามาพร้อมกัน หนังที่ดีเข้ามาพร้อมกันเขาก็จะเซ็งมากอะ เพราะว่าแบบ ช่วงเวลาในการที่เขาจะได้ส่วนแบ่งมันก็น้อยไง คราวนี้มาดูต่อว่ามี รายได้ส่วนไหนอีกไหมที่เขาสามารถขยับต่อได้ ก็จะมีรายได้จากการพวกขายสิทธิ์ให้กับสื่อที่จะเอาไปเผยแพร่เช่นสิทธิ์ทางทีวีสิทธิ์ทางสตรีมมิ่งอย่าง Netflix เนาะ แล้วก็พวกรายได้จากการขายสิทธิ์การ ผลิตและทำซ้ำภาพยนตร์เช่นพวก DVD ต่างๆหรือว่าพวกสตรีมมิ่งออนไลน์ที่เอาไปขายได้ รายได้อื่นที่มีอีกไหมก็อาจจะมีพวกสัญญาเกี่ยวกับผู้สนับสนุน การทำหนังต่างๆเช่นบริษัทใหญ่ๆให้ตังค์แต่ว่าขอ tie-in ตัวสินค้าไว้ในตัวหนังด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือรายได้จากการอนุญาตให้ใช้ตัวละคร character หรือชื่อหนังต่างๆเนี่ย เอาไปประกอบหรือไปทำสินค้าเช่นพวกของเล่นเสื้อผ้าแล้วก็สินค้าอื่นๆ นะ เพราะถ้าเราย้อนกลับมาดูเนี่ยว่าเอ๊ะกรอบรายได้ของเขามีประมาณ 4-5 ด้าน ส่วนรายจ่ายเขาเนี่ยมีมหาศาลอยู่เหมือนกันทั้งหลายๆด้านที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ตัวหนังน่ะมันไม่สามารถที่จะ ขายในปริมาณที่มากได้ มันจะมีปัญหาทันทีว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะกินรายได้ทั้งหมด นะง่ายๆก็คือถ้าหนังไม่ดัง รายจ่ายมันฟิกเท่าเดิม หนังดังก็รายจ่ายเท่าเดิม แต่ถ้ามีหนังมันดังเนี่ย มันก็จะมีคนขอซื้อสิทธิต่างๆไปเต็มไปหมดทั้งเอาไปฉาย ทั้งเอาไปผลิตซ้ำทั้งขายตัว character ได้นะครับแต่ถ้าสมมติหนังมันไม่ดังเนี่ย มันก็จะทำพวกนี้ยากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เรา บอกว่าเอ้ย ทำไมหนังไทยเราไม่โตนะหนังไทยเราโตช้าหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนแล้วก็โครงสร้างตลาดเนี่ยที่อาจจะยังไม่รองรับตัวของหนังเราจริงๆจังๆนะครับ วันนี้ก็เลยแบบ อยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาสนับสนุนหนังไทย ของเรากันดีกว่า เพราะว่ามันจะทำให้เขาสามารถมีต้นทุนที่ ลดลงจากปริมาณการขายจำนวนมาก ได้ แล้วทำให้เรามีหนังไทยดีๆเนี่ยที่จะออกมาใหม่นะครับก็วันนี้เราก็แชร์มุมมองกัน ในมิติของ MBA Finance เนาะแต่ว่าเอาไม่แบบไม่ซับซ้อนนะแล้วก็เห็นภาพเลยว่าถ้าเราจะเข้าไปเล่นตรงนี้เนี่ยเข้าไปได้ไหมหรือไม่ได้นะครับก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณครับ